ครับวันนี้ผมจะมาสอนการแปลงไฟล์นะครับ อันแรกเราก็ ดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแทรกลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมนี้นะครับ ครับ เราสมมติว่าเราเพื่อนๆที่โหลดเสร็จกันแล้วนะครับเราก็ มาเริ่มกันเลยเลยครับ อย่างแรกเราก็เปิดโปรแกรมอันนี้ขึ้นมานะครับ เรามีแบบว่า วิดีโอหรือว่าเสียงหรือว่ารูปภาพนะครับเราก็มันสามารถแปลงไฟล์ได้นะครับ ทุกอย่าง สมมติว่าเป็นวิดีโอของเรา1วิดีโอแล้วก็ทั้งหมด เลือกที่ MP4 ตรงนี้นะครับ กดที่เพิ่มแฟ้มตรงนี้ เลือกวิดีโอที่เราต้องการ พอนี้ครับเรากดตกลงเข้ามานี่ เริ่ม ถ้าเป็นวิดีโอที่นานนะครับ มันก็จะรอสักครู่หนึ่ง อ๋อ อันนี้กดผิดนะครับ เอาใหม่ เพิ่มแฟ้ม เริ่ม ครับสมมติว่าเราจะเพิ่มเสียงนะครับ เอาทำเป็นวิดีโอไปเป็น MP3 ก็ทำได้นะครับ มันจะขึ้นนะครับว่าเราจะเอาตรงนู้นไว้ตรงนี้ มันจะขึ้นตรงนี้ครับว่าเราแปลงเป็นอะไร สมมุติว่าเราจะทำรูปภาพก็ได้นะครับ เอารูปภาพมาทำก็ได้เหมือนกัน เพิ่มแฟ้มเหมือนเดิม เราก็รอครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นไฟล์ต่างๆครับ รูปวิดีโอใส่ไปกับ 3GP ก็ได้ครับ เลือกได้หมดครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมแนะนำจะเป็น MP4 จะดีที่สุดครับ เพราะว่าคุณภาพจะดีมากเลย เสียงนี่ก็ เอา MP4 มาแปลงเป็น MP3 เอาวิดีโอแปลงได้ทุกอย่างครับ ครับวิดีโอสำหรับโปรแกรมนี้ก็ ดีครับ คนใช้กันเยอะดีครับ โปรแกรมนี้ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ แปลงไฟล์กันเสร็จแล้วนะครับ วิดีโอของเราไปอยู่ที่ไหน วิดีโอของเราไปอยู่นี่ครับ โฟลเดอร์ปลายทาง วิดีโอตรงนี้ครับที่แต่ว่า ไฟล์ของเราที่มาแปลงไฟล์ตรงนี้ มันจะอยู่ในนี้หมดเลยครับ จะเป็นรูปหรือจะเป็น อะไรครับ มันก็แปลงได้หมดเลยนะครับ แล้วพอเสร็จก็จะอยู่เข้าที่นี่ ครับขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ